ย่างเร็วเลยแม่นล่ะ ไปเลย ชั้นที่ 8 ธาตุหนองแวง คุณแม่ ชั้นที่ 8 ชั้นที่ 8 8 ไป 8 จุดพักยก ชั้น 9 ไปเลย 9 สุดท้าย หนองแวงพระอารามหลวงขอนแก่น พระธาตุ ฮะ อายบ่ <laughs> คืออาย ฮะ อายผ้าถุงบ่ นั่งกราบก่อน นั่งไหว้ก่อน ชั้น 9 พระมหาเจดีย์ พระธาตุขอนแก่น สาวลาวอายว่าซั่นว่า